สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะคุณครูน้ำก็จะมาชี้แจงเรื่องการเรียนการสอนออนไลน์ เรื่องที่หนึ่งนะคะจะชี้แจงว่าการเรียนการสอนออนไลน์นั้น คุณครูน้ำจะอัดคลิปวิดีโอลงในคลิป YouTube หรือสื่อการเรียนต่างๆนะคะ แล้วก็นำมาส่งให้ผู้ปกครองทางไลน์กลุ่มห้องเราป หนึ่งทับสามนะคะ เอเอแต่ไม่ใช่เป็นการเรียนแบบเรียลไทม์นะคะที่ เวลา เก้าโมงเช้าอ้าวเราต้องมาเจอกันนะคะ ทุกคนต้องนั่งที่จอของตัวเองนะคะ ที่อุปกรณ์สื่อสารของตัวเอง ไม่ใช่แบบนี้นะคะ เป็นการจัดการเรียนการสอนโดยอัพคลิปวิดีโอลง YouTube นั่นเอง ถามว่าดีอย่างไร ข้อดีอย่างที่หนึ่งคือ ถ้าผู้ปกครองทุกท่านมีภาระหน้าที่ที่ต้องไปปฏิบัตินะคะ เช่นงานส่วนตัวหรือภาระหน้าที่ทางด้านการงานนะคะก็มีข้อดีคือถ้าเราว่างจากภารกิจส่วนตัวเราแล้ว เราสามารถนะคะเปิดคลิปให้นักเรียนศึกษานะคะ แล้วก็ดูว่าคุณครูสั่งงานตรงไหนนะคะ เวลาไหนก็ได้ที่เราจะสามารถศึกษาคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นข้อดีนะคะของการเรียนผ่าน YouTube นะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ ที่ผู้ปกครองจะต้องไปทำงานนะคะ เรื่องที่สองนะคะ วิธีการ ส่งงานแล้วก็การทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนนะคะต้องดูคลิปที่คุณครูส่งให้นะคะ ว่ามีเนื้อหาการสอนอะไร แล้วก็ทำแบบฝึกหัดหน้าไหนบ้างนะคะ และทำใบงานใดบ้างนะคะ เพื่อที่เราจะรับทราบต้องคุณครูน้ำขอแนะนำนะคะ ว่าต้องดูคลิปให้ครบทุกตอนนะคะ เผื่อว่าคุณครูรายวิชาต่างๆเนี่ยจะสั่งงานในคลิปนะคะ จะได้ทราบว่าหน้าไหนทำตรงไหนนะคะ เดี๋ยวคุณครูน้ำจะมาพูดถึงขั้นตอนการส่งงานนะคะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เช่น คุณครูน้ำให้นักเรียนทำวิชาวิทยาศาสตร์ในแบบฝึกหัด หน้าที่ สิบสอง และ สิบสาม วิธีก็คือนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนชื่อนะคะ ขอยกตัวอย่างนะคะ เด็กหญิงนาสิริขุนจันทร์เลขที่สาม แล้วก็ลงวันที่นะคะ สมมุติ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายแต่หน้าสุดท้ายมาส่งนะคะ เพื่อป้องกันการลอกนะคะ แล้วก็สะดวกนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำหลายหน้า เราก็ต้องถ่ายหลายหน้านะคะ อันนี้ส่งแค่หน้าสุดท้ายนะคะ อันนี้คือขั้นตอนการส่งงานการถ่ายรูป อีกขั้นตอนหนึ่งขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้จะเป็น ไลน์นะคะ อันนี้เป็นอัลบั้ม ที่คุณครูน้ำได้ลงไว้นะคะ เป็นอัลบั้ม เวลาจะส่งงานนะคะ ก็จะมีอัลบั้มส่งงาน เช่น ครูนาสิริขุนจันทร์ วิชาประวัติศาสตร์ เราก็เข้าไปในอัลบั้ม เห็นไหมคะ ก็จะมีเครื่องหมายบวกเพิ่ม แต่ละเครื่องแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน แต่ถามว่ามีเครื่องหมายบวกเพิ่มรูปในอัลบั้มไหม มีนะคะ มีเหมือนกันนะคะ พอเราส่งงานเสร็จเราก็ย้อนออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนเรื่องต่อมานะคะ เรื่องที่สามนะคะ ถามว่าทำไมต้องทำแบบฝึกหัดและใบงาน ก็เนื่องจากนะคะ คะแนนแบบฝึกหัดและใบงาน มีผลต่อคะแนนการเรียนนะคะ ทำให้นักเรียนต้องทำแบบฝึกหัดและใบงานให้ครบนะคะ เป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ร่วมกันนะคะ สนับสนุนการเรียนออนไลน์ แล้วก็ช่วยครูน้ำนะคะ พานักเรียนทำแบบฝึกหัด ทำการบ้านต่างๆ แล้วก็อัพรูปส่งให้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ผู้ปกครองร่วมปรับตัวนะคะ แล้วก็มีการสนับสนุนการเรียนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ถึงแม้เราจะหยุดเรียน ท้ายนี้นะคะ คุณครูน้ำก็ขอให้ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทุกคนนะคะ และผู้ปกครองทุกท่านปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ